ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ เราคนไทยจับมือกันไว้ สู้โว้ย ในยามที่เศรษฐกิจของประเทศย่ำแย่ตกต่ำ แล้วยังมาถูกผู้นำสหรัฐ โดนัลด์ทรัมป์ มัดมือชก เรียกเก็บภาษีเพิ่มจากประเทศไทย ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ คนไทยเหมือนถูกต้อนเข้าจุดอับ ที่ไม่มีเงื่อนไขต่อรอง ร้องขอความเป็นธรรมจากใครได้อีกแล้ว สินค้าส่งออกที่มีผลกระทบ มีตั้งแต่เครื่องคอมพิวเตอร์ ยันอาหารแมว เฉพาะสินค้าเกษตรทุกชนิด เขาปิดประตูกีดกันตั้งแต่ข้าวถึงผลไม้ไทย เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม เหมือนมีเจตนาใช้อาวุธร้ายแรงทางเศรษฐกิจ ถล่มไทยให้ตายคามือ นับได้ว่ารุนแรง ร้ายแรง เหี้ยมโหด ที่สุด เมื่อเทียบกับทุกประเทศในอาเซียน ถึงขั้นเอาให้ตายคามือ ทั้งที่เราเป็นมิตรที่ดีต่อกันมายาวนาน ทางออกของคนไทยทั้งประเทศ รีบยื่นมือจับกันไว้ให้แน่น ตะโกนบอกถึงรัฐบาลทรัมป์ เมื่อคุณใจร้ายกับเราที่เป็นเพื่อนแท้ ก็ถูกกระทำเยี่ยงนี้ อย่าหวังเลยว่าเราจะยอมก้มหัวเป็นขี้ข้าอเมริกา แม้เราคนไทยจะลำบากแร้นแค้นแค่ไหน กูจะสู้ ไม่แบมือขอใครกิน แผ่นดินสุวรรณภูมิของไทย มีทรัพย์ในดิน สินในน้ำ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ไม่อดตายแน่นอน จากนี้ไป เราต้องจับมือกันไว้ให้แน่น เดินไปข้างหน้า ใช้ชีวิตไปด้วยความระมัดระวัง และเชื่อมั่นว่า แนวทางที่ในหลวงรเก้าท่านสอนประชาชน ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินของท่านไว้ ให้ทุกคนอยู่อย่างพอเพียง พออยู่พอกิน พอใช้ อดด้วยกัน อิ่มด้วยกัน เหลือกินก็แบ่งปันกันกินไป ไม่อดตายหรอก ไทยทำ ไทยใช้ ไทยช่วยไทย วลีนี้ปลุกให้ทุกคนหันหน้าเข้าหากัน ปรึกษาหาทางออกด้วยความเสมอภาค ไม่เอารัดเอาเปรียบ ไม่คิดร้ายทำลายชาติ นิสัยเดิมๆของพวกนักการเมือง ข้าราชการประจำ ที่คิดแต่แย่งชิง วิ่งหาทางรวย บนความทุกข์ของคนจนตรอกด้วยกัน นายทุน ขุนศึก เจ้าขุนมูลนาย ที่รวยทรัพย์สินเงินทอง พยองอยู่กับบารมี และอำนาจบาตรใหญ่ เลิกความใคร่ทางอำนาจ หยุดแบ่งชนชั้นให้หมดสิ้น แล้วนำเอาสมบัติที่เคยมั่งคั่ง เหลือกินเหลือใช้ แบ่งมาเกื้อหนุนต่อกันในยามยาก จากมหาอำนาจอเมริกา ตั้งใจฆ่าเราคนไทย ให้ตายทั้งเป็นเช่นนี้ มาร่วมแรงใจ รวมเลือดเนื้อเชื้อชาติไทย สร้างฐานความมั่งคั่งไปด้วยกัน ด้วยมือคนไทย แล้วอย่าลืมจำคำนี้ไว้ให้ขึ้นใจ เราคนไทยไม่ทิ้งกัน วลีหรือสโลแกนที่ท่านรัฐมนตรีพาณิชย์จตุพรบุรุษพัฒน์ปลุกใจไว้ ไทยทำ ไทยใช้ ไทยช่วยไทย พร้อมใจชูกำปั้น สู้โว้ย ได้เลยครับ สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน